เอาตัวเองย้ายมาอยู่อเมริกา แต่ว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็คือยังใช้ภาษาไทยอยู่เพราะน้อยมากๆที่จะดูซึ่งฝรั่งแบบไม่มีเลยค่ะ 100% ไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษใดๆเลย Good morning and welcome back to another video นะคะ อยู่กับกิ่งอีกแล้วค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ชื่อกิ่งค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสสายการบินหลักอยู่ที่อเมริกานะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ยังไงฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่ากิ่งอยากจะเจอทุกๆคนในคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทุกคนกิ่งอยากจะมาทำคลิปแชร์ประสบการณ์นะคะ หรือว่าแชร์วิธีการฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ด้วยจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะ ซึ่งกิ่งอยู่อเมริกามาตอนนี้นี่ก็เข้าปีที่ 6 แล้ว เวลาผ่านไปไวเหลือเชื่อเลยนะคะทุกคน โดยพื้นฐานภาษาอังกฤษนะคะ ต้องบอกเลยว่ากลางมากๆเลยตอนที่อยู่เมืองไทยก็คือ แบบ สื่อสารได้พอรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่ไปเป็นแอร์อยู่ที่ Japan Airlines นะคะ JAL ก็คือใช้ภาษาญี่ปุ่นส่วนมากนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือเก็บพับไปเลยนะคะ ใช้น้อยมากๆ ใช้ภาษาอังกฤษประมาณสัก 20% อะไรเงี้ย ส่วนมากก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะทั้งหมดเลย แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับปีแรกนะคะที่มาเยือนอเมริกานะคะ ก็คือว่าไม่ฝึกภาษาอังกฤษใดๆทั้งนั้นเลยค่ะ มายังไงก็อยู่อย่างนั้น แล้วก็คิดถึงเมืองไทยนะคะ ติดดูละครไทยมากอีกต่างหากทุกคน คุณแฟนเขาจะสมัครเป็น member ของมาริมาอะไรสักอย่างที่ต้องแบบเหมือนเป็น membership ต้องจ่ายเงินอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เราจะสามารถดูละครได้ดูข่าวตอนนั้น1ปี พูดถึง1ปีกับ2ปีอะ ประมาณเดียวกันเลยค่ะ แบบไม่ได้ฝึกภาษาอังกฤษใดๆเลย เวลามันแบบเดินผ่านไปโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราอาจจะแบบคิดว่า เอ้ย เราแบบ comfort zone เราอยากดูข่าวไทยดูละครไทยอะไรแบบนี้ โดยที่แบบเดี๋ยวเราค่อยไว้ฝึกภาษา ไว้ก่อนก็ได้อะไรเงี้ย เป็นความคิดที่ผิดมากๆเลย เอาตัวเองย้ายมาอยู่อเมริกา แต่ว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็คือยังใช้ภาษาไทยอยู่ เพราะว่าแฟนนะคะ คุณแฟนก็เป็นคนไทย ถึงจะเป็นลูกครึ่ง แต่ว่าเราก็พูดภาษาไทยกัน ฉะนั้น ไม่มีการใช้ภาษาอังกฤษใดๆเกิดขึ้นเลยค่ะ ปีแรกเลยเวลาที่เราเข้าร้านกาแฟ แล้วเราไปสั่งกาแฟเขานะคะจำได้แม่นเลย ก็ไปร้าน Starbucks นะคะ ทุกคนเข้าไปแบบ อย่างมั่นใจเลย อยากจะกิน Green Tea Frappuccino ก็คือแบบชาเขียวที่มันชาเขียวปั่นนะคะ แล้วก็คือแบบ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือได้เป็นกาแฟ อะไรก็ไม่รู้กลับมาทุกคนคือเขาแบบฟังเราไม่ออกอะไรเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกแบบเฮ้อ fail มากเลย การสั่ง Starbucks ของเรามันเป็นอะไรที่ยากมาก คือแบบไม่ได้กิน <laughs> อยากกินไม่ได้กินนะคะ ปีแรกปีที่2ที่มาอยู่เพราะช่วงนั้นเนี่ยก็ได้แบบว่ามีความคิดที่ว่าจะมาฝึกภาษาอังกฤษบ้างด้วยการที่แบบดูซีรีส์เพราะว่าคุณแฟนชอบดูหนังนะคะชอบดูหนังดูโชว์ของฝรั่งนะคะเราก็เลยแบบพอเขาดูเราก็ดูไปด้วยแล้วพอดูไปดูมาเอ๊ะมันก็สนุกนี่นาอะไรเงี้ยงั้นเราก็ มาดูแบบ ดูซีรีส์กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซีรีส์เรื่องแรกที่ได้ดูนะคะแล้วก็ติดมากจนถึงทุกวันนี้ยังแบบว่ากลับไปดูย้อนๆอยู่เลยเนี่ยจะแนะนำก็คือซีรีส์เรื่อง Friends นะคะเรื่องนี้เนี่ยมันทั้งสนุกแล้วมันทั้งตลกด้วยนะคะได้เห็น character ต่างๆนะคะฝรั่งแล้วเวลาเราดูหนังดูซีรีส์อะไรเงี้ยของเขาเราจะได้รับ culture ของเขาด้วยก็คือวัฒนธรรมจากเขาอะแบบจากของฝรั่งที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยมันจะค่อยๆซึมซับมานะคะอันนี้ก็คืออะไรที่เรา pick up ได้จากการที่เราดูหนังดูละครนะคะช่วงที่ดู Friends เนี่ยก็จะมามีดูการ์ตูนด้วยนะคะฝึกดูการ์ตูนด้วยการ์ตูนนี่แหละค่ะทุกคนมันเป็นศัพท์ง่ายๆนะคะอย่างทำให้เราแบบค่อยๆ fade จากละครไทย <laughs> หรือว่าข่าว ไทยอะไรอย่างงี้ไปเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือแบบเช้าเช้าที่ไทยจะต้องมีข่าวแล้วเอาเปิดข่าวดูเลยอะไรเงี้ยมาซึ่งแบบไม่ได้ฝึกภาษาอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ เคล็ดลับนะคะตอนที่เราดูซีรีส์ดูโชว์ของฝั่งอเมริกาเนี่ยเราดูมีซับไตเติลนะคะเปิดเป็นแบบ English นะคะก็คือภาษาอังกฤษถ้าใครเปิดเป็นภาษาไทยอยู่นะคะก็เปลี่ยนไปเป็นภาษาอังกฤษเลยอะไรที่ฟังไม่เข้าใจจริงๆประโยคไหนที่แบบฝรั่งมันพูดไวฝรั่งพูดไวแล้วแบบจับไม่ทันแล้วแบบอ้าวแล้วเราดูไม่รู้เรื่องละจะย้อนกลับไปดูใหม่แต่ถ้าไม่เข้าใจอยู่ก็คือเปิดซับขึ้นมาใหม่คำไหนศัพท์ที่ไม่ได้ก็คือเอามาเปิดดิกนะคะนี่จะช่วยได้มากๆค่ะ เพราะว่าการที่เราเอาซับไตเติลออกนะคะมันทำให้เราโฟกัสอยู่กับ conversation ที่เขาสื่อสารกันมากกว่าในส่วนของหนังละครเนี่ยบางทีแบบมันจะมีเรื่องของสำเนียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย นอกจากการดูหนังแล้วดูซีรีส์แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือกิ่งชอบฟังพอดแคสต์นะคะ เริ่มจากการที่ชอบในตัวของบล็อกเกอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ก่อนอะไรเงี้ย แล้วบางทีเราไม่สะดวกที่จะดู YouTube เขานะเวลานั้นเหมือนเราขับรถอยู่ หรือว่าเรากำลังนั่งรถบัสอะไรเงี้ยที่มีคนเยอะเราแบบ ไม่สะดวกที่จะหยิบมานั่งดูเป็นวิดีโอนะคะ เราก็จะฟังพอดแคสต์เอานะคะ ซึ่งเขาก็จะหยิบ topic ต่างๆมาพูดนะคะ อาจจะเป็นดำเนินรายการเป็นคนเดียวหรือว่าเป็น2คนอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ จะเป็น topic ที่เราสนใจหรือว่า topic สอนภาษาอังกฤษอะไรก็แล้วแต่นะคะ ฟังได้ทุกอย่างเลย แล้วทางนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ดำเนินการแบบรายการแบบ2คนอะไรเงี้ยเขาก็จะคุยกันนะคะ ซึ่งกิ่งชอบตรงนั้นมากๆเลย เพราะเราจะรู้แบบเรียนรู้ได้ว่าเวลาฝรั่งเขาโยนคำนี้มาแล้วอีกฝั่งหนึ่งจะพูดว่าอะไรอะไรเงี้ยบางทีเราไม่รู้ culture อะไรเงี้ยแต่พอเราได้แบบมาฟังเขาคุยกันฝรั่งคุยกันอะไรเงี้ยแล้วเราจะ แบบเข้าถึงใน บริบท conversation แล้วก็ได้ทั้ง culture เขามากขึ้นด้วยค่ะ บางทีมันมีคำแสลงอะไรอย่างเงี้ยเนอะหรือว่าคำหยอกล้อกันอะไรเงี้ยฝรั่งเขาจะ friendly นะคะแบบเขาจะแบบหยอกล้อหรืออะไรกันตลอดเนาะแล้วแบบพอเราฟังมาแล้วอ๋อโอเค ถ้าเราเขาพูดอย่างนี้มาแล้วก็อีกคนนึงพูดแบบนี้เออมัน make sense หรือมันอะไรแบบนี้เราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยนะคะคำศัพท์ใหม่ๆคำแสลงใหม่ๆ วัฒนธรรมของเขาเวลาเขาคุยกันนะคะ มาถึงอย่างที่ 3 นะคะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆนะตอนนี้กิ่งก็มีช่องเป็นของตัวเองด้วยนะคะ ก็คือ YouTube นั่นเองทุกคนสมัยนี้นะคะ โชคดีมากๆ ที่มี YouTube นะคะหรือว่า Google อะไรก็แล้วแต่ เวลาอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ เราก็มา search ได้เลยใน YouTube นะคะ ที่เริ่มดูซีรีส์ภาษาอังกฤษอะไรมาแล้วเนี่ย ก็คือจะมาเริ่มเข้ามาสู่วงการ YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งก่อนนี้ไม่เคยเลยนะคะ พอเข้ามาถึงวงการ YouTube แล้วเนี่ย เราก็มา search เลยว่า เราชอบทำอาหารค่ะ แล้วดูเลยเป็นภาษาอังกฤษ search เป็นภาษาอังกฤษดูฝรั่ง ว่าเขาทำอาหารฝรั่งยังไงอยากรู้เขาทำแคสเซอโรลกันพวกแบบเป็น ที่เอาเข้าไปอบใน oven อะไรแบบนี้ค่ะ อาหารพวกฝรั่งทำยังไง mashed potato นะคะ ก็ทำยังไง สเต็กทำยังไง เปิด YouTube เลยค่ะ เป็นแบบภาษาอังกฤษเป็นฝรั่งทำแล้วก็ทำตาม แล้วก็ตอนนั้นมีดูแบบดูในทีวีด้วยนะคะ อย่างเรื่องทำอาหารไปแล้วหนึ่งก็อ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็จะชอบเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะคะพวกกล้องต่างๆ เวลาเขามีรีวิวสินค้าหรือว่ากล้องอะไรที่ออกมาใหม่มารีวิว compare ตัวนี้กับตัวนี้อะไรกิ่งชอบมาก แล้วก็หลังๆกิ่งมาดูเป็นภาษาอังกฤษเป็นฝรั่งเนี่ยเขามารีวิวนะคะแล้วกิ่งชอบนะคะ เออทำให้แบบเราคุ้นชินกับภาษามากขึ้นไปอีกหนึ่ง step จากการดูแบบพวกหนังดูละครอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาจับ YouTube ก็ดูเป็นภาษาอังกฤษดู vlog ดูฝรั่ง ดูเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยทุกคนน้อย มากๆที่จะดู ภาษาไทยก็การฟังเนี่ย เรา pick up ภาษาอังกฤษได้ไวมากค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นอย่างที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คืออย่างที่ 4 ก็คือการฝึกภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษานั่นเองนะคะ พูดไปเลยค่ะ เมาส์มอยคุยนะคะ เวลาเราเจอเพื่อนเราพยายามคุยนะคะ ฝรั่งด้วยกันเองเนี่ยเขาจะ friendly นะคะ เวลาเราเดินผ่านเดินสวนเขาจะทักคุยกันก็มีนะคะ อย่างเช่นแบบ เขาจะชมนะชอบรองเท้า you นะอะไรแบบเนี้ยเออก็พยายามคุยกับเขานะคะ พยายาม make friend ถ้าเราแบบไม่ได้มีเพื่อนเป็นแบบฝรั่งอะไรแบบเนี้ย ก็เวลาเราเจอมีโอกาสก็สามารถทักทายได้คุยกันได้แล้วเขาก็จะชวนคุยนะคะทุกคน บางทีเราจะมี language barrier นะคะ สมมติว่าเราฟังเขาเนี่ยแรกๆนะคะ กิ่งจะสามารถฟังได้ รู้ว่าเขาจะสื่อสารอะไรแต่บางที เวลาการที่เราจะตอบโต้ไป มันไม่ 100%นะคะ แต่เราต้องพยายามใบ้ไปพูดไป คำนี้ไม่ใช่คำนู้นคำนู้นไม่ใช่คำนี้ฝรั่งเขาจะแบบตั้งใจมากว่าเฮ้ยเราจะสื่ออะไรตั้งใจฟังอะแบบ แล้วเราแบบเฮ้ยบางทีเรานึกศัพท์ไม่ออกอะไรเงี้ยเขาจะพูดมาเลยว่าคำนี้หรือเปล่าคำนี้ไหมอะไรแบบนี้เขาจะช่วยสุดฤทธิ์นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ nice มากๆเลยอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะบอกเลยไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องอายด้วยนะคะ ที่จะพูดผิดนะคะ พูดไปแล้วพอแบบเขาแก้มาโอเคเรารู้ละครั้งหน้าต่อไปเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องใช้คำศัพท์ หรือว่าเราต้องพูดยังไง เอ้ย กลัวจังเลยสำเนียงเราเขาจะไม่เข้าใจสำเนียงแบบพูดแบบไทยๆนะคะอะไรเงี้ยไม่ใช่สำเนียงแบบ อเมริกันอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าเขาจะโอเคไหมอะไรเงี้ยซึ่งฝรั่งแบบไม่มีเลยค่ะ 100%ไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าที่อเมริกาคือ accent หรือว่าสำเนียงนะคะของ mix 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 มากนะคะ แค่ พูด pronunciation นะคะ pronunciation หรือว่าการออกเสียงพูดให้ถูก accent หรือว่าสำเนียงไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ อย่างกิ่งนะคะก็มีเหมือนกัน คือมันมีตลอดนะคะ เราก็ยังไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะอันนี้พูดคือแชร์ประสบการณ์เฉยๆ ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ expert อะไรเลยนะคะ ก็ทุกวันนี้ยังก็ต้องเรียนรู้อยู่นะคะทุกคน อย่าง pronunciation นะคะ อย่างที่บอกก็อาจจะเป็นยกตัวอย่างนะคะ ก็คือตัว V นะคะเก่าแบบจะพูดคำว่า V เนี่ยเรื่อง V V ออกมาด้วยนะคะ อย่างเคยแบบสื่อสารกับลูกเรือเงี้ยเคยแบบ เวลาจบ flight อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องมีหน้าที่แบบว่าโทรไปแบบว่าที่รถที่เขาจะมา pick up เราไปที่โรงแรมอะไรเงี้ย โทรไปบอกว่าเอออยู่ที่ไหนแล้วจะมารับเราอีกกี่นาที pick up spot อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ โอเคพอเราวางปุ๊บเราหันไปบอกเพื่อนร่วมงานของเราเลยว่า van is coming เพื่อนร่วมงานของเราคือแบบอะไรนะ อะไรนะอยู่ 3 รอบทุกคนสรุปว่าต้องบอกว่า van is coming นะคะคือ v v นะคะ the v ก็คือ v อย่าไป van van อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เข้าใจอันนั้นคือ pronunciation นะคะแล้วนั่นก็เป็น 4 หัวข้อนะคะ หลักๆที่กิ่งใช้ในการฝึกภาษาอังกฤษค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับบางคนที่อยู่ที่อเมริกาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแบบกิ่งชอบดูหนังและละครไทย หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เตรียมตัวจะย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้มาเจอกันใหม่ใน vlog ต่อๆไปในวิดีโอต่อๆไปนะคะ ใครอยากให้ทำวิดีโอเรื่องอะไรมีคำถามสงสัย คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ